สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำหัวไชเท้าดองโชยูญี่ปุ่นนะคะ เป็นผักดองที่ทำง่ายค่ะ ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้นะคะ ใช้หัวไชเท้านะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยโชยุ น้ำส้มสายชู น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่พริกแห้ง หรือใครจะใส่ กระเทียมลงไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆล้างหัวไชเท้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกค่ะ แต่ว่าเปลือกนะคะ เราจะไม่ทิ้งค่ะ เราจะเอาเปลือกดองไปพร้อมกับหัวไชเท้าเลยนะคะ เวลาปอกเปลือกหัวไชเท้านะคะ ให้ปอกให้หนาหน่อยนะคะ แล้วก็ เอามาหั่นแบบนี้ค่ะ หั่นตามยาวแบบนี้นะคะ หั่นแล้วก็ใส่กล่องไว้แบบนี้นะคะ ส่วนเนื้อหัวไชเท้านะคะ กบจะหั่น ตามยาวแบบนี้นะคะ หั่นเป็นแท่งนะคะ กว้างคูณยาวประมาณหนึ่งเซนค่ะ สำหรับขนาดนะคะ ไม่ต้องตามกบเป๊ะๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ จะหั่นเป็นลูกเต๋าหรือว่าจะหั่น เป็นครึ่งวงกลมอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ สำหรับน้ำดองหัวไชเท้านะคะ กบจะ ใช้โชยุนะคะ น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำตาลค่ะ ผสมกันนะคะ อัตราส่วนก็เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ เข้าไปดูกันได้เลยค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วนะคะ เราก็ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟนะคะ เปิดแก๊ส ต้มจนน้ำ ดองผักเดือดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำดองผักที่เราต้มไว้นะคะ ใส่ ลงไป ในกล่องที่เราหั่นหัวไชเท้าเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปทั้งที่ยังร้อนๆนี่เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะโรยด้วยพริกแห้งซอยนะคะ หรือใครจะเพิ่มกระเทียมซอยลงไปก็ได้นะคะ สำหรับปริมาณพริกแห้งนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลย ใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ปิดฝาค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะคะ พรุ่งนี้เช้าค่อยเอาออกมาทานนะคะ น้ำดองผักนะคะ เริ่มซึมเข้าสู่เนื้อหัวไชเท้าแล้วนะคะ สังเกตดูสีของหัวไชเท้านะคะ จะมีสีออกน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะ หัวไชเท้าสูตรนี้นะคะ จะกรอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีรสออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ทานง่ายค่ะ หัวไชเท้าดองนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หัวไชเท้าดองโชยูญี่ปุ่น วิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ